เราก็มี2กล้องนะฮะก็มาพบกันเท่าที่เวลาเราจะพอมีนะครับ เราก็มาเจอกันนะครับพี่น้องครับก็คิดถึงทุกคนครับ นะครับสบายๆรายการเราก็อย่างที่กราบเรียนนะครับ ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่เรากำลังแรงๆก็คือเรื่องแฉ คนชั่วคนโกง อะไรต่างๆนะครับ นะคนชั่วคนโกงนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร นะครับทุกอาชีพเป็นเอกชนเป็นข้าราชการนักการเมือง นะครับถ้าใครมีเรื่องการทุจริตการโกงอะไรต่างๆ18มงกุฎต่างๆเนี่ย ก็เรียนเชิญมาที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ นะครับนะท่านไม่จำเป็นจะต้องไปออกทีวีอะไรแล้วครับเพราะว่าเพจทนายคลายทุกข์ก็เป็นเพจที่มีเรตติ้งสูงอยู่แล้ว นะบางคลิปเนี่ยไปถึง3ล้าน5ล้านนะฮะคนดูนะฮะต่อ1คลิปเพราะมีการไวรัลกระจายกันไปเยอะแยะเรามีพันธมิตรทางโซเชียลเยอะแยะ นะครับเรื่องความจำเป็นในการที่ต้องไปนั่งในทีวีเนี่ยมันมีความจำเป็นอะไรมาออกแฉ เปิดโปงทางเพจทนายคลายทุกข์นี่ก็ดังครับอย่างเมื่อวานนี้ก็ท่านสมาชิกสภาตำบล นะสวนพริกไทยที่ปทุมธานีนี่เข้ามาเนี่ย ครับก็ถือว่าเยอะ ทั้ง Facebook YouTube กับ 200,000 นะเดี๋ยวก็กระจายกันไปเรื่อยๆนะครับก็คนก็จะได้ดูกันเป็นล้าน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนถ้าอยากจะแฉนะครับนะข้าราชการเลวนักการเมืองชั่ว คนชั่วคนเลวอะไรต่างๆได้หมด นะแจ้งเบาะแสพวกค้ายาเสพติด นะสถานที่ชำแหละรถอย่างเมื่อวานนี้อัจฉริยะ นำหมายศาลไปค้นโกดังของคนดังย่าน อะไรอะแถวแถวคลองด่านนี่ไง นะครับเป็น สถานที่สำหรับชำแหละรถ นะครับรับซื้อของโจรอะไรต่างๆนะฮะ นะซึ่งสถานที่นี้เนี่ยนะสำนักงานก็ได้มีการดำเนินคดีอยู่นะฮะ นะครับเป็นเรื่องที่กับแบบรับจำนำรถแล้วก็เอามาชำแหละอะไรเนี่ยนะสำนักงานของผมนี่ก็มีการดำเนินคดีก็สอดคล้องกับคุณอัจฉริยะ อัจฉริยะก็ไปทำเรื่องพวกมาเฟียอะไรตำรวจเยอะแยะมากมายกระบวนการ รับชำแหละรถรับซื้อของโจร นะครับกระบวนการเหล่านี้นี่เป็นภัยสังคมยิ่งที่คุณอัจฉริยะไปทำเนี่ยมันเป็นขนาดเนี่ยลูกความผมเนี่ยนะตามไปเจอรถยังเอารถกลับมาไม่ได้ นะครับนะ ยังมีผู้กำกับคนหนึ่งเนี่ยนะเรียกให้ตำรวจกลับไม่ยอมจับกุมไม่ยอมดำเนินคดีเนี่ยคนเหล่านี้มีอิทธิพลมากมันเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ พวกที่แบบเอารถไฟแนนซ์บ้าง นะครับรถชาวบ้านเข้ามารับของโจรซื้อถูกๆนะ เยอะแยะนะครับตอนนี้น่ากลัวครับ นะรับจำนำรับเป็นบ่อนรับเป็นอะไรต่างๆนะฮะเอารถที่ของไฟแนนซ์เนี่ย มาชำแหละมาซุกมาซ่อนเอาไปขายปลอมทะเบียนคือพฤติกรรมแบบนี้เดี๋ยวนี้มันมีเยอะ นะซึ่งผมเองก็รับทำคดีอยู่อันนี้ก็เรียนให้ทราบ นะครับก็มีหลายคันความเสียหายแต่ละเรื่องแต่อะไรเนี่ยหลายล้านอันนี้เล่าให้ฟังว่ากระบวนการพวกนี้รับจำนำรถ นะตามบ่อนตามอะไรต่างๆเนี่ยรถเป็นของไฟแนนซ์ไปรับจำนำได้ยังไงอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนผมอัจฉริยะในการสู้กับพวก ทั้งข้าราชการทั้งใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้มีอิทธิพลสู้ต่อไปช่วยกันแฉฮะ นะใครอยากจะมาแฉคนชั่วคนโกงคนเลว นะ ร้องเรียนดำเนินคดีไม่คืบหน้า ไม่ต้องไปออกทีวีมาที่นี่เลย นะครับนะ ไม่ต้องห่วงครับผมประสานให้ได้หมด ไม่ว่าจะหน่วยงานราชการไหนประสานให้หมดแล้วก็มานั่งแฉเลยนะครับแต่ขอให้เป็นเรื่องจริงนำพยานหลักฐานมาด้วย นะครับเอาต่อไปปปช.ปปท.ตำรวจหน่วยงานราชการ นะร้องเรียนร้องทุกข์แล้วช้ามาเลยครับ มาแฉกันทางเพจทนายคลายทุกข์เลย นะครับมาแฉกันเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ มาแฉกันแล้วก็ท่านจะได้ประโยชน์แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆก็จะได้เห็น นะครับนะมีการออกสื่อแล้วก็เป็นสื่อทางโซเชียลซึ่งแรงกว่าทีวีเยอะ กระจายเร็วแป๊บเดียวนะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์เหมือนเพจผมตอนนี้ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ แชร์ไปแชร์ไปนะครับกราบขอบพระคุณมาก Facebook ก็กดติดตามกดชื่นชอบกด See First มันจะเด้งมา YouTube กด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับนะก็กราบเรียนนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้นัดหมายกันมาก็มีหลายเรื่องหลายราวที่เราจะได้พูดกันวันนี้นะครับ นะฮะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดู นะครับเรื่องแรกก็เรื่องพยาบาลครับ นะพยาบาลที่ว่า น้องผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับที่อ้างตัวเป็นพยาบาลตอนหลังไม่ใช่ นะครับถูกสภาการพยาบาลแจ้งความว่าแต่งกายพยาบาลโดยไม่มีสิทธิ์ นะทำให้บุคคลเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ ประกอบวิชาชีพพยาบาลอันนี้ก็จะมีโทษจำคุก ซึ่งผมดูกฎหมายแล้วก็โทษก็ไม่หนักนะครับรับสารภาพศาลท่านก็รอการลงโทษ นะเหมือนหลายๆคดีแต่งกายข้าราชการแต่งกายนักศึกษาจุฬาผมก็เคยมีส่วนช่วยทำคดีพวกนั้นก็ไม่มีอะไรก็ส่วนใหญ่ก็นะลงโทษปรับ นะครับแล้วก็รอการลงโทษมันไม่มีโทษขั้นต่ำอะไรนะครับเพราะนั้น ก็จบกันไป สังคมชอบข่าวประเภทดราม่าอย่างเงี้ยแต่งตัวคล้ายพยาบาลหลอกผู้ชาย นะครับ ไอคนที่เป็นผู้ชายไม่ว่าทหารตำรวจเนี่ยไปโดนผู้หญิงคนนี้หลอกก็มันก็ดูแปลกๆนะการศึกษาก็มีเป็นข้าราชการไปโดนผู้หญิงหลอกคือเวลาเราฟังข่าวเนี่ยเราก็ฟังเฉพาะผู้เสียหายเราฟัง ตัวผู้หญิงคนนี้ด้วยที่เป็น พยาบาลเก๊พยาบาลปลอมฟังเขาด้วยว่าทำไมเขาทำแบบนั้นคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยผู้ชาย อาจจะไปชอบเขา นะเพราะรูปร่างหน้าตา นะคงไม่น่าจะเกี่ยวกับชุดพยาบาลนะครับใครจะหาเมียหาผัวเนี่ยต้องดูชุดพยาบาลชุดตำรวจเหรอผมว่ามันมีน้อยนะ อย่างผมเนี่ยผมจะหาเมียผมก็ดูรูปร่างหน้าตารูปร่างหน้าตาดีไหม นะหน้าตาสวยรูปร่างหน้าตา ตรงใจเราเราก็เอาทำเมียก็แค่นั้นเอง นะครับนิสัยใจคอตรงกันผมว่าไอ้เรื่องชุดพยาบาลไม่น่าเกี่ยวหรอกแต่การแต่งชุดพยาบาลเนี่ยถ้าเราไม่มีสิทธิ์แล้วเราไปแต่งทำให้ นะเขาไปแจ้งความเราก็ไปรับสารภาพ นะก็ส่งศาลศาลท่านก็ลงโทษปรับ คดีอาญาแบบนี้ก็คงไม่ติดคุกเท่าที่ผมทำมานะแต่งกายเลียนแบบนักศึกษาจุฬานิสิตจุฬาแต่งกายเลียนแบบข้าราชการอะไรเงี้ย แต่งกายเลียน คุกแล้วครับสบายใจ นะไม่มีอะไรแล้วครับส่วนในพวกผู้ชายทั้งหลายที่โดนหลอกเนี่ยผมว่ามัน นะ ผมว่ามันต้องมาถามตัวเองนะทำไมคุณโดนผู้หญิงหลอกส่วนใหญ่เต็มใจให้หลอกถ้าเต็มใจให้หลอกเนี่ย นะก็อยากจะได้เขาเป็นเมียก็เลยให้เงินให้ทองเข้าไปเนี่ย หรือบางคนก็ไปจดทะเบียนสมยอมสมประโยชน์ ไอเราก็ได้ตัวเขาได้มีโอกาสได้ร่วมหลับนอนกับผู้หญิง ก็เสียเงินเสียทองวันข้างหน้าเขาไม่เอาเราเขาเลิกรักเรามันก็เรื่องของเขาไอ้แบบนี้ไม่ได้มีความผิดอะไรเขาเรียกว่า เป็นการให้โดยเสน่หาแต่ถ้าเกิดเป็นการหลอกลวง นะครับแสดงข้อความเป็นเท็จหลอกลวงจนได้เงินได้ทองไป นะครับนะแล้วก็ไม่เคยมาร่วมหลับนอนกับผู้ชาย เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะก็หลอกเงินหลอกทองแบบนี้ก็อาจจะกลายเป็นฉ้อโกงของผมที่สำนักงานมีอยู่คดีนึง เป็นผู้หญิงไทยเป็นพวกหมอนวด แต่เป็นหมอนวดคนดังเลยก็ปรากฏว่าก็หลอกชาวจีนชาวญี่ปุ่นเกาหลี3สัญชาติ หลอกไปรายประมาณ10 ล้าน ลูกความผมโดนไป10 ล้าน เป็นหมอนวดนะครับ นะหลอกว่าไม่มีผัว หลอกว่าจะจดทะเบียนแต่งงานอะไรต่างๆด้วยปรากฏนะผู้ ไอ้ชายคนจีนนี่ก็เสียเงินไป10 กว่าล้านที่สำนักงานผมเนี่ยเล่าให้ฟัง นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏพอไปตามดูที่บ้านกลายเป็นมีผัวคาอยู่เป็นคนจีนเหมือนกันและคนละสัญชาติสืบไปสืบมาไปถามที่อาบอบนวดเขาบอกว่าโอ้โหนางคนนี้นี่หลอกคนมาเยอะคนละ10 ล้าน20 ล้าน นะครับโดยไม่มีเจตนาที่จะอยู่กินกันเป็นผัวเมียหลอกเอาเงินเข้าไปทั้งหมดเป็น10 ล้านลูกความผม เสียค่าโง่ไป10 ล้าน ตอนนี้คดีอยู่ที่ศาลอยู่ฟ้องร้องอยู่ กำลังสืบพยานอยู่ก็น่าเชื่อว่าเธอคนนี้อาจจะต้องติดคุกในเร็วๆนี้ถ้าไม่คืนเงิน นะแต่มันเป็นคดีฉ้อโกงก็สามารถยอมความได้ นะเพราะฉะนั้นก็ นะใครเป็นผู้ชายก็อย่าไปเสียค่าโง่ นะครับนะเห็นผู้หญิงหน้าตาดีไม่ได้ผู้ฝ่ายดีก็เป็นไงหลงคารมครับ นะพอถึงเวลาก็อ้างว่าผู้หญิงหลอกไอ้ความจริงเปล่าแล้วความอยากของคุณเนี่ย ตัณหาของคุณเนี่ยมันทำให้คุณต้องเสียเงินเสียทองมากกว่า นะอายเขาครับ นะบานเก๊อะไรเนี่ยไม่ค่อยได้ประโยชน์ แต่คนไทยชอบมันบันเทิงดีไม่เครียด นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังอีกเรื่องก็เรื่องเอ๋กับบุ๋ม นะสสปารีนาเอกับนะคุณบุ๋มปนัดดาสองคนนี่ก็เถียงกันมาเถียงกันไปด่ากันไปด่ากันมานะเรื่องนมมั่งเรื่องหอยเหม็นมั่งนะ เรื่องพูดผิดพูดถูกเรื่องคุกคามทางเพศผมถามว่าประชาชนได้ประโยชน์แล้วไม่ได้ประโยชน์แล้วได้ความบันเทิงดราม่าด่ากันเมื่อคืนนี้ใครดูรายการแฉช่องแกมมี่โอ้ยคนดูเข้าไปเกือบ 400,000 ดูสดนะ ดูสดทาง Facebook เกือบ 400,000 นะครับ กระฉูดเลยผมจัดรายการเต็มที่หมื่นกว่าคนดูสด ของเขาไปเกือบ 400,000 แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับมีเอ๋กับบุ๋มมานั่งเถียงกัน ผู้หญิงสองคนด่านะครับอ้างว่าแต่งตัวโป๊โชว์นมหอยเหม็นนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าพูดผิดดราม่าด่ากันไปด่ากันมาแต่คนไทยชอบบันเทิงดี ชอบคนด่ากันผู้หญิงสองคนมานั่งด่ากันอีกคนนึงเป็นนางสาวไทยอีกคนหนึ่งเป็นนางงามแต่ไม่ได้เป็นนางสาวไทย นะแต่เป็นสส พรรคพลังประชารัฐ นะแล้วก็เป็นลูกรักของลุงป้อม รักลุงป้อมสามโลกแล้วเป็นลูกรักของนายกนะต่างคนต่างมีดีเขาก็ถือว่าเขามีเส้น คดีที่เขาไปแจ้งความไว้คดีหมิ่นประมาทนะใครเป็นศัตรูเขาก็โดนได้รับหมายเรียกเมื่อเช้ามาเห็นบอก นะครับก็ส่งหมายเรียกให้ช่อ นะที่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์เขาก็ได้รับหมายเรียกใครๆทะเลาะกับเขาก็ต้องหนาวต้องดูว่าเขาเด็กใครนี่คือจุดแข็งของเอ๋ปารีนาส่วน บุ๋มปนัดดาเขาก็เป็นนางสาวไทยเป็นพิธีกรก็ต่างคนต่างมี FC นะครับก็ว่ากันไปนะครับสองคนนี้ก็ด่ากันไปด่ากันมาแล้ว นะคนในโซเชียลเอ่ยคนในทีวีชอบเอาเรื่องพวกนี้ เรื่องไม่เป็นสาระดราม่าเนี่ยนะเรตติ้งดีครับ ได้สปอนเซอร์ได้ค่าโฆษณาได้ค่าตัวทั้งสองฝ่ายก็ดังทะลุฟ้า ทั้งเอทั้งบุ๋มดังครับเรตติ้งดี นะโฆษณาเข้าคนไทยชอบ นะแต่ถามว่าแต่คนไทยชอบเพราะอะไรบันเทิงดีคนด่ากันสนุกสนานไม่ต้องมีสาระดราม่าคนไทยชอบ นะเพราะฉะนั้นการทำรายการอย่ามีสาระเยอะถ้าสาระเยอะมากนี่คนก็ไม่ค่อยดู อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าคนไทยไม่ชอบอะไรดูที่มันมีสาระ นะชอบอะไรที่มันดราม่าอะไรตรงนี้นะ หลอกลวงต้มตุ๋นเสียรู้ผัวเมียด่ากันไปด่ากันมานะหยาบหยาบคายคาย นะ สังคมไม่ได้ประโยชน์แล้วแต่ว่าคนไทยชอบนี่เล่าให้ฟังนี่เรื่องที่สองนะก็ท้ากันไปจะแจ้งความหมิ่นประมาทนะอยากแจ้งก็แจ้งแล้วทีครับทั้งสองฝ่ายครับแจ้งไปเถอะครับ ไอ้คดีพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ไปขึ้นศาลศาลก็ไกล่เกลี่ยแล้วก็จบเลิกกันไปไร้สาระ นะคุณเอ๋เป็นสสก็เอาเวลาไปดูแลประชาชน นะครับดีกว่านะคุณเอ๋นะเพราะคุณเอ๋เป็นสสกินเงินเดือนภาษีคุณเอ๋ก็น่าจะเอาเวลาไปดูแลประชาชนดีกว่านะ ฝากด้วย นะครับลีลาเธอนี่ไม่ธรรมดาบางคนบอกว่าเธอบ้าบางคนบอกว่าเธอโง่บางคนบอกว่าเธอเอ๋อความจริงไม่ได้หรอกเธอตั้งใจเธอวางแผนมาอย่างดีต้องการที่จะทำให้มันเป็นกระแส นะครับนะลีลาเธอไม่ธรรมดานะเธอไม่ใช่คนโง่นะ จบปริญญาตรีปริญญาโทด้านวิทยาศาสตร์จากอเมริกา การศึกษาก็ดีเงินก็ดี ชาติตระกูลก็ดีนะส่วนนิสัยจะดีหรือไม่นั่นก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนตัดสินใครชอบก็เชียร์ใครไม่ชอบก็ด่าไปตามสบายเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว นะเธอก็ท้าคุณบุ๋มไปแจ้ง คนอย่างเอ๋เนี่ยจะทำอะไรจะคิดแล้ว นี่ล่าสุดก็มาพูดภาษาอังกฤษ Good Morning เสืออะไรอีกเนี่ยนะแซวดาราอีกคนหนึ่งแล้ว นะ แค่เธอทำคลิปเล็กๆน้อยๆคนดูครับ4 ล้านวิวครับ คนอยากจะดูเอ๋ นะ บางคนก็ดูว่าปัญญาอ่อนดีบางคนก็บอกว่าแปลกดีบางคนก็อยากเข้าไปด่า4 ล้านวิวแป๊บเดียว นะเอ๋พูดภาษาอังกฤษเนี่ยคนอยากเข้าไปดู นะตอนนี้เธอดังมากถือว่าถ้าพูดเป็นสสผู้หญิงเนี่ย เธอเป็นเซเลบสูงสุดเลยเป็นคนที่ดังมากครับแล้วเธอก็ด่าดาราไปทั่ว ด่าคนนี้ทีด่าคนนี้ทีเธอด่าไปทั่ว นะครับถ้าใครไป ตอบโต้กับเธอก็เข้าทางเธอเลยเธอก็ด่ารัวๆเลย นะพอด่าเสร็จเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้โพสต์ นะเฟซปลอมถ้าใครมาแจ้งความเธอเธอก็แจ้งความจับ เธอนี่ไม่ธรรมดา นะครับไม่ธรรมดาเลยเธอบอกว่าเฟซปลอม นะ นะเพราะฉะนั้นถ้าบุ๋มจะแจ้งความเธอเธอจะแจ้งความจับว่าแจ้งความกลับว่าแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นจำคุก5 ปี นะบุ๋มปนัดดาก็เลยไม่รู้จะฟ้องไม่ฟ้องดี นะครับนี่ฮะเล่ห์เหลี่ยมเธอไม่ธรรมดานะไม่ใช่คนโง่นะจะบอกให้ นะครับเธอไม่ได้ธรรมดาเลยนะเหลี่ยมครูนี่เหลือรับประทาน นะครับ ส่วนจะเหมาะสมมาเป็นสสหรือไม่ก็พี่น้องก็คิดเอาเอง สบายสบาย เรื่องต่อไปเป็นเรื่องแย่งหอยแครงกลางทะเลทางภาคใต้ มีพวกมาเฟียนายทุนเนี่ยไป บุกรุกทะเลหลวงแล้วก็ไปทำเป็นคอกหอยแครง นะชาวบ้านไปหาหอยแครงก็โดนไล่ยิง ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยจะอ้างป้องกันได้ไหม นะก็ต้องดูว่าทรัพย์นั้นน่ะ อยู่ในความครอบครองของเขาหรือเปล่าถ้าอยู่ในความครอบครองของเขา นะแล้วเขาก็เอาสกูตเตอร์มาไล่ยิงก็อ้างป้องกันได้แต่การป้องกันลักษณะนั้น อาจจะเกินสมควรกว่าเหตุไหมแต่การเอาปืนมาไล่ยิงคนเนี่ยมันโดนข้อหาพยายามฆ่าอยู่แล้ว นะ แต่ถ้าตายก็กลายเป็นฆ่าคนตายเห็นก็บอกรัฐบาลเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีปัญญาที่จะไปแก้ปัญหาเนี่ยเพราะพวกนี้เป็นผู้มีอิทธิพล เนี่ยก็ปล่อยให้มีการบุกรุกทะเลหลวงแล้วก็ไปทำเป็นข้อหอยข้ออะไรเนี่ยชาวบ้านก็ลำบาก ไม่รู้จะทำมาหากินยังไง นะครับนะ ชาวบ้านก็ถูกกล่าวหาว่าจะขโมยหอยก็ไล่ยิงกันนะ แต่จะเกินสมควรกว่าเหตุหรือเปล่าล่ะนะครับ หรือคดีที่ดินธรณีสงฆ์โดยกองปราบเนี่ยกองปราบนี่เก่งนะ ไปจับสองพ่อลูกคนหนึ่งเป็นน้องชายกิติวุฒโธ นะประธานมูลนิธิ ซึ่งเคยเป็นเจ้าของที่มานะครับแล้วก็ปรากฏพอตายไปยังผ่อนชำระไม่หมด เหลือประมาณสัก4 ล้านน้องชายก็ดันไป ฟ้องคนขาย ฟ้องไปฟ้องมาอีท่าไหนไม่รู้กลายเป็นเจ้าของไปน้องชายเนี่ยไม่ใช่เจ้าของนะฮะเป็นแค่น้องชายของประธานมูลนิธิ มาอ้างตัวเป็นเจ้าของแล้วไปฟ้องกันอีท่าไหนก็คนขาย ฟ้องไปฟ้องมากลายน้องชายกลายนายบุญช่วยกลายเป็นเจ้าของไป นะครับทั้งที่ไม่ใช่เจ้าของเป็นที่ดินสปกสปกอะไรเนี่ยนะ 3,800 ไร่กองปราบเขาบอกว่ากรณีนี้ นะกรณีนายบุญช่วยเป็นการยักยอกที่ดินของมูลนิธิไป เขาก็เลยจะ มีการแจ้งจับ ข้อหา ยักยอกที่ดิน 3,800 ไร่แล้วก็ข้อหาเบิกความเท็จนำสืบเท็จต่างๆนะก็ว่ากันไปนะครับจับมาแล้วทั้งพ่อทั้งลูก คดีนี้ ถึงแม้คดีศาลจะพิพากษาให้นายบุญช่วยเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคดียักยอกคดีเบิกความเท็จนำสืบเท็จอะไรเนี่ย มันมีผลมันก็อาจจะมีผลไปเรื่องคดีที่ศาลพิพากษาไปแล้วก็อาจจะต้องไปฟ้องร้องกันใหม่ นะครับ นะคดีนี้ก็เป็นคดีประวัติศาสตร์ที่ทำให้มีทนายโดนยิงตายไปหลายคน เสมียนทนายต้องติดคุกติดตารางถูกกล่าวหานะครับตำรวจโดนคดีหมดนะตอนนี้โดนแจ้งข้อหากันเต็มไปหมดอะยิงกันตายที่ศาลจังหวัดจันทบุรี นะครับ คดีนี้ก็เป็นคดีที่น่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่า นายบุญช่วยชนะคดีกันเรียบร้อยแล้ว นะที่ดินก็มูลค่ามหาศาล ทำไปทำมากองปราบวันนี้ก็จะมา ลื้อคดีใหม่แต่ไม่ได้ลื้อคำพิพากษาลื้อคดีแล้วก็จะเอาให้คนพวกนี้เข้าคุกเข้าตารางไป แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปฟ้องกันใหม่ นะครับเพื่อเอาที่ดินกลับมาเป็นของมูลนิธิ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ ดูต่อไปดูต่อไป เพราะเจตนาทั้งคนขายคนซื้อต้องการ ใช้เพื่อประโยชน์ทางศาสนาอันนี้มันไม่ใช่แล้วไปทำประโยชน์อย่างอื่นไปแล้ว นะเป็นคดีที่น่าสนใจมากต้องชื่นชมกองปราบเก่งมากหาพยานหลักฐานจนพิสูจน์ได้ว่า นายบุญช่วยและก็ลูกชายเนี่ยไม่ใช่เจ้าของ นะครับก็ดูกันต่อไปว่า จะเป็นยังไงวันนี้รู้สึกว่าเป็นการฝากขังครั้งแรก ครบ40 YouTube ก็ 4,200 ทาง Facebook 1,400 นะก็ 5-6,000 คนนะครับวันนี้เรามากันแบบไม่นัดหมายก็อาจจะน้อยหน่อยเดี๋ยวพอ ไลฟ์สดเสร็จก็คนดูก็คงเข้ามาเยอะ นะ Facebook ก็ 4,000 กว่าก็เยอะนะครับก็กราบขอบพระคุณเดี๋ยวอีกประมาณสัก บ่ายโมง 20 ผมจะโฟนอิน ออกรายการ PPTV รายการข่าวก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเรียกอะไร ที่ตำรวจ โดนกล่าวหาว่ารีดไถตั้งด่านเคอร์ฟิว นะครับ นะ เรื่องต่อไปเมื่อวานนี้มีข่าวศาลอาญาฟู้ด นะครับจำได้ไหมร้านซีฟู้ด ออกแคมเปญโฆษณา voucher นะครับกินถูกกินฟรีกินอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับเสร็จแล้วมันปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็มีผู้เสียหาย800คน ไปเข้าร่วมโปรโมชั่นเนี่ย กินซีฟู้ดราคาถูกเนี่ย สุดท้ายปรากฏว่า800คนเสียเงินเสียทองไปแล้ว2.5 ล้าน ปรากฏว่านะยกเลิก โปรโมชั่นซะ แล้วก็ไม่ยอมคืนเงิน ก็มีการฟ้องร้องไปที่ศาลอาญาศาลอาญาบอกว่าเป็นการโฆษณาหลอกลวงให้ประชาชน หรือผู้บริโภคสำคัญผิด นะครับเป็นโฆษณาทำให้คนสำคัญผิดคิดว่าจ่ายถูกๆแล้วจะได้กินซีฟู้ดถึงเวลาได้เงินได้ทองก็ไป800คน2.5 ล้าน ปรากฏทำไปทำมาก็ยกเลิกโปรโมชั่นเงินก็ไม่คืนผู้เสียหาย800คนก็ไปร้องสคบ ก็ถูกดำเนินคดีข้อหาผิดกฎหมายสคบโฆษณาทำให้เข้าใจผิด ฉ้อโกงประชาชน นำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์กรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทลงโทษฐาน ฉ้อโกงประชาชนกระทงละ2 ปีรวมแล้วติดคุก 1,400 กว่าปีเพราะฉะนั้นเราไปซื้อสินค้าหรือบริการไปเจอโปรโมชั่นแบบถูกๆ แต่ถึงเวลาแล้วเก็บเงินไปแล้ว แล้วก็ให้บริการไม่ได้เช่นฟิตเนสอะไรพวกนี้ เราก็สามารถดำเนินคดีฉ้อโกงประชาชนได้เพราะคดีนี้ศาลฎีกาวางบรรทัดฐานเนี่ยรู้อยู่แล้ว เก็บเงินถูกๆเป็นไปไม่ได้ที่จะให้คนไปกินซีฟู้ดบุฟเฟ่แบบนั้นได้รู้อยู่แก่ใจ นะรู้อยู่แก่ใจ โรงพยาบาลอันดับหนึ่งอันดับสองก็มีหลอกลวงเก็บเงินเข้าไปคนละล้านว่าจะรักษาพยาบาลตลอดชีวิตสุดท้ายเป็นไง รักษาไม่ได้แต่รายนั้นคืนเงิน โรงพยาบาลดังอ่ะ นะคืนเงินครับแต่ นะครับ ได้อย่างร้านอาหารเนี่ย เก็บถูกๆนะก็เท่ากับว่าเจตนาตั้งแต่แรกแล้วที่จะฉ้อโกงประชาชนนะฮะเพราะฉะนั้นใครเนี่ยไปใช้บริการแล้วเก็บเงินถูกๆซื้อสินค้าราคาถูกๆส่งสินค้าไม่ได้มันก็จะกลายเป็นฉ้อโกงประชาชนดูคดีนี้ไว้เป็นตัวอย่างจำคุก1,000 กว่าปี นะครับนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จำคุกไม่เกิน20 ปีอันนี้ก็เป็นบทเรียนสำหรับคนขี้โกงทั้งหลาย คนขี้โกง นะครับ เรื่องต่อไปประเด็นเรื่องการเมืองเรื่องคุณศิระ นะครับ นะเรื่องความกลางที่ไปที่ภูเก็ตไปกลางตำรวจเห็นได้ข่าวชวนจะส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ดูว่าเห็นก็จะมีการวินิจฉัย นะวินิจฉัยแล้วเดี๋ยวจะพ้นจากความไป บอกตำรวจภูเก็ตว่าไม่ต้อนรับก็ระวังดูกันต่อไป นะครับนอกจากนั้นก็จะมีผู้กองธรรมนัส ก็พูดถึงว่าถึงแม้ในอดีตเขาจะเกิดความผิดพลาดคดียาเสพติดที่ออสเตรเลียเรื่องแป้งมัน แต่ปัจจุบันเขาก็ไม่ได้คุมซ่องคุมบ่อน เขากำลังพูดถึงใครในพรรคพลังประชารัฐสสคนไหนในพรรคพลังประชารัฐมีไหม ที่คุมซ่องคุมบ่อน แต่ผมว่าพี่น้องประชาชนก็พอจะรู้นะว่าใครคุมซ่องคุมบ่อน นะเป็นสสรัฐบาลนะผมก็พอรู้อยู่แต่พูดไม่ได้ พูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็นบุคคลที่ถูกบังคับให้สูญหายเหมือนวันเฉลิม <laughs> นะครับนะเข้าใจ นะครับก็ช่วยกันแฉครับ ธรรมนัสก็แฉคนในพรรคศิระก็แฉธรรมนัสช่วยกันแฉกันไป นะประชาชนจะได้ประโยชน์ นะครับอีกเรื่องการเมืองก็ตอนนี้ก็ประชาธิปัตย์ก็กดดันเอาจุรินทร์ออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เหมือนกัน นะพลังประชารัฐก็เหมือนกันกดดันเอาหัวหน้าพรรคคนเก่าออก นะเอาคนใหม่ที่ชื่อป้อม นะเจ้าของยืมนาฬิกาเพื่อนจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พยายามจะขับหัวหน้าพรรคออกประชาธิปัตย์ก็จะขับจุรินทร์ออก นะก็บอกแล้วทุกพรรคการเมืองเนี่ยตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรฮะเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้น อยากจะได้ตำแหน่งทางการเมืองอยากแย่งเก้าอี้รัฐมนตรี เก้าอี้ประธานการมาธิการล่าข่าวล่าสุดบอกเสรีพิสุทธิ์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กำลังจะหลุดจากประธานปปช.และจะมีสสฝ่ายรัฐบาลที่มีมลทิน มีคดีติดตัวมาเป็นประธานปปช.เขาว่านะจริงเท็จอย่างไรไม่รู้ แต่ผมว่าจุดหนึ่งก็เสรีพิสุทธิ์ก็ไม่น่าจะได้เป็นประธานปปช.หรอกเพราะว่าอะไรเพราะเสียงมันน้อย ตอนนี้เสียงรัฐบาลมันเยอะสสที่ นะ อยู่กับพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ย้ายไปอยู่รัฐบาลก็เยอะ นะ ไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลเพื่อต้องการช่วยเหลือประชาชน นะเราก็ไม่รู้ว่าที่มันย้ายไปเพื่อเงิน หรือว่าเพื่ออุดมการณ์ทางการเมืองหรือเพื่อช่วยเหลือประชาชนเพราะฉะนั้นพอรัฐบาลมีสสเยอะสัดส่วนการมาธิการก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเสรีพิสุทธิ์อาจจะไม่ได้เป็นประธานปปช.อีก ข่าวลือเขาว่าอย่างนั้นนะก็ดูกันต่อไป นะครับดูกันต่อไปว่าเสรีพิสุทธิ์จะได้เป็นไหมตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทย นะเสรีรวมไทย นะครับกำลังแข่งอยู่ที่ลำปางแข่งกับพลังประชารัฐว่าพรรคเสรีรวมไทยกับพรรคพลังประชารัฐใครจะได้เป็นสส ที่มีการเลือกตั้งกันที่ลำปาง นะครับก็ดูกันต่อไปชอบใครก็เชียร์ไป นะครับนะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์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 นะครับเดี๋ยวอีก บ่ายโมง 20 อาจารย์ก็มีโฟนอินช่อง PPTV นะครับนะเป็นเรื่องที่ผู้หญิงนะครับจำได้ไหม ที่ไปอ้างว่ามีตำรวจตั้งด่านแล้วก็ติดเคอร์ฟิวโดนไถเงินไป 5,700 ส่วนที่เหลืออีก 3,000 ไม่ อีก 3,000 อะไร 3,300 ไม่มีเงินจ่ายก็เลยต้องมานั่งแกะหอยให้ตำรวจแก้มเหล้าจนเที่ยงคืน แล้วก็ไปแจ้งผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวก็นำเสนอข่าวทำไปทำมากลายเป็นกุเรื่องไม่เป็นความจริง นะก็ดูกันต่อไปว่านะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวไปแจ้งความแล้ว ว่าแจ้งความเท็จ นะครับถ้าเป็นการพูดออกสื่อผ่าน Facebook ก็จะกลายเป็นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาสมัยนี้คนกระล่อนปิ้นป้อนเยอะ การนำเสนอข่าวบางทีก็ต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวังผมเองก็ต้องระมัดระวังฮะเดี๋ยวนี้นะฮะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ก็เรื่องสุดท้ายใครที่อยากจะแฉการทุจริต แฉกลโกงต่างๆนะครับเดินทางมาที่สำนักงานได้เลยนะ เดินทางเข้ามาเลยนะครับมานั่งไลฟ์สดกับผมเลย นะครับช่วยกันแฉกลโกงข้าราชการนักการเมืองคนทั่วไปใครทุจริตคอร์รัปชันอะไรเอามาเลยครับ ขี้โกงทั้งหลายมาเลยคดีไม่คืบหน้าอะไรมานะครับมานั่งไลฟ์สดเลยฮะ หรือจะส่งเป็นคลิปมาก็ได้ไม่เกิน3 นาที หรือจะส่งเป็นไฟล์เสียงมาก็ได้ไม่เกิน3 นาทีส่งมาผมก็จะเปิดให้ นะจะเป็นช่องทางในการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์เปิดโปงคนชั่วแฉเพื่อชาติทุกวันนี้คนชั่วคนเลวในสังคมมันเยอะ นะพวกค้ายาวิ่งเต้นล้มคดีพวกคดโกงพวกอะไรต่างๆ นะเยอะ เมื่อเช้ามีคนมาร้องเรียนเขาบอกว่าอะไรนี่ นะครับเขามีคดีความ นะครับแล้วก็ไปปรึกษาอัยการ100,000 บาทโอ้โหเดี๋ยวนี้นะครับไปปรึกษาอัยการมีอัยการบางคนเนี่ยแนะนำทนายให้ทนายได้เงิน500,000แต่ก็ไม่รู้ว่าได้เงิน500,000มาเนี่ยแบ่งอัยการหรือเปล่า โอ้สมัยนี้ก็ทำมาหากินกันแบบนี้ตำรวจก็เหมือนกันไปแจ้งความเสร็จก็ผมมีเพื่อนเป็นทนายนะ ไหนๆคุณมาแจ้งความกับผมแล้วผมมีบริการเสริมผมมีทนายด้วยอัยการก็มีเหมือนกันเมื่อเช้าเขาร้องเรียนมาอัยการก็แนะนำเป็นคดีใหญ่ด้วย นะหาเพื่อนกันที่เป็นทนายมานะอัยการเป็นโจทก์เพื่อนอัยการเป็นทนายโจทก์ร่วมนะทำมาหากินด้วยกันแต่เราไม่รู้ว่าอัยการได้ส่วนแบ่งหรือเปล่าแต่อัยการแนะนำทนายให้ นะ นี่แหละครับสังคมมันเป็นอย่างนี้ นะความเป็นธรรมมันก็จะเหลือน้อยมันก็จะบิดจะเบี้ยวไปถ้าอัยการเป็นโจทก์แล้ว มีเพื่อนเป็นทนายโจทก์ร่วมด้วยเนี่ยมานะการว่าความเนี่ยมันก็จะเริ่มเอ็นเอียงไปทางโจทก์แล้ว ทางโจทก์ร่วม นะครับไปแจ้งความตำรวจถามว่ามีทนายยัง ถามผู้เสียหายก่อนอ้าวไม่มีหาทนายให้ พอผู้ต้องหามาพบถามว่าผู้ต้องหามีทนายยังตำรวจหาทนายตำรวจหาให้ทั้งโจทก์และทั้งจำเลยเลย หาให้ทั้งผู้เสียหายทั้งผู้ต้องหาเดี๋ยวนี้มันทำมาหากินกันแบบนี้อันนี้เรื่องจริงหมดนะ เรื่องที่เขามาร้องเรียนกับผมเป็นเรื่องจริงหมดบางรายนะครับคดีสำคัญสำคัญเรียก5 ล้าน10 ล้าน ทนายก็มีตำรวจมีอาการพร้อมได้มาก็แบ่งกันแบบนี้ก็เยอะ โดยเฉพาะต่างจังหวัดกรุงเทพอาจจะยากหน่อยกรุงเทพก็พอมีเหมือนกัน นัดไปคุยกันนอกสำนักงาน มีทั้งตำรวจทั้งอัยการอะไรต่างทนายร่วมมือกันทำงานกันเป็นทีม ทำมาหากินร่วมกันเดี๋ยวนี้มันสังคมมันเป็นอย่างนี้หมดอ่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ติดตามรายการทนายคลายทุกข์มันจะได้ความรู้ได้ประโยชน์เยอะ นะครับแล้วก็ดูเสร็จแล้วก็ช่วยกันแชร์แชร์แชร์นะกดติดตามกดชื่นชอบทาง Facebook กด See First กดเยอะๆแล้วก็แชร์ประชาสัมพันธ์ Facebook YouTube ก็เหมือนกัน นะวันนี้อาจารย์เอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกินข้าวกินปลาแล้วเดี๋ยวต้องรอโฟนอินจาก PPTV นะรายการอะไรเป็นเรื่องเป็นข่าวอะไร นะครับน้องการ์ตูนเป็นพิธีกรนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องหน้าม้าขาประจำติดตามอาจารย์ตลอดนะว่างตอนไหนก็มาตอนนั้น ใครจะแฉจะอะไรก็เข้ามาที่สำนักงานเลย ส่งคลิป เสียง3 นาทีคลิปภาพต่างคนโกงขี้โกงอะไรเอาเลยอัดคลิปมาเลยหรือมาที่สำนักงาน มานั่งไลฟ์สดนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ